น้อมคำนมัสการท่านสมณะ ขับกระว่าท่านอาจารย์หมอเกียว กับกระว่าครูได้เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ จากโจทย์การบ้านที่จำอยู่ก็กินมื้อเดียวแล้วก็ เลื่อนมากินตอนเที่ยงค่ะ ก็ มันจำได้ว่าเมื่อวันพุธค่ะมันลืมของข้าวค่ะกิเลสมันรู้สึกดีใจค่ะมันบอกว่ามันลืมของข้าวแล้วมันจะได้ไม่ต้อง มากิน ตอนเที่ยงค่ะเพราะไม่มีของข้าวค่ะ ก็ บอกมันว่า กล่องข้าวลืมไว้ที่ทำงานก็จริงแต่ก็มีกล่องข้าวอันอื่น เอาไปได้อีก ก็เมื่อวานก็พามันไปกินตอนกลางวันเหมือนเดิมค่ะแต่มันก็กินปกติก็ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรนะคะ แล้วก็แทนบ้านที่จะส่ง ก็จะส่งเรื่องพูด ไม่ได้ดังใจกับคุรุ เมื่อวานหลังจากที่ส่งการบ้านเสร็จอ่ะมันรู้สึกว่ามันมีทุกข์ค่ะมันไม่เบิกบานค่ะ กิเลสมัน ไม่เบิกบานค่ะมันบอกว่ามันอะสุขใจถ้ามันพูดดีไม่วกไปวนมามันอะทุกข์ใจที่พูดวกไปวนมาค่ะ ก็บอกมันว่าแกก็เลิกอยากได้สุขใจจากการที่แกพูดวกไปวนมาแกก็จะได้ไม่ทุกข์ จากการที่พูดวกไปวนมาค่ะ ก็บอกมันต่อว่า แกจะมาทำทุกข์รับสมตนทำไมไอ้กิเลสกูรู้ก็บอกแกให้แกฝึกพูดแกก็ไม่ยอมฝึกสักที แล้วมาตัวตัวเองอยู่ ก็บอกมันว่าต่อไปจะพยายามฝึกพูดให้มากขึ้นค่ะ จะส่งการบ้านให้บ่อยขึ้น แล้วถามมันว่ายอมไหมมันยอมค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะครูจะพามันฝึกพูดให้มากขึ้นค่ะ
อ้าวสาธุค่ะ น้อมกราบนมัสการท่านสมณะค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องค่ะ ทำไมอ่ะพูดวกพูดวกไปวนมาไม่ได้เหรอ ต้องพูดให้ออกมาดีเลิศว่างั้นเนอะ
ค่ะมันบอกว่าเดี๋ยวกูรู้จะว่ามันเดี๋ยวพี่น้องจะฟังไม่รู้เรื่อง
เอ่อตกลงมีใครว่ายัง มีคนบอก
ไม่มีนะกูรู้
ฟังไม่รู้เรื่อง ตกลงใครว่าคนแรกเลย
มันว่ากัน
เออ เนี่ยมันไม่ใช่แค่พี่นิดนะคนอื่นด้วยคนอื่นดูนะ เวลาพูด ไม่ว่าจะพูดในโรงเรียนของหนูหรือพูดออกไมค์บนเวที หรือพูดไหนๆก็ช่าง สังเกตนะ มันมีอะไรจะเอาที่ซ่อนอยู่ ในการพูดนั่นแหละ จะเอาอะไรบ้างอ่ะ อ่านดูดีๆดิจะเอาอะไรบ้างในการ
อืม
เอาทุกคนเลยจะเอาอะไรบ้าง
จะเอาความแบบฟังพูดแล้วฟังให้ผู้อื่นฟังรู้เรื่องค่ะ ไม่วกไปวนมาค่ะ
อ่า
จะเอาความเข้าใจจากคนอื่นค่ะ
เอาความคำชมค่ะ
เอาคำชมด้วย
มันอยากได้ความดูดี มันอยากได้ได้ความดูดีจากคนอื่นค่ะ
เออจะ
เอาความสมบูรณ์แบบจากค่ะ
เอาอะไรอีก หมดยัง
เอานี้ค่ะ คือไม่ให้โดนตำหนิค่ะ
อ๋อ เอาอะไรอีก
จะพูดเอากิเลสมันออกค่ะแต่มันไปไม่ถูกอะค่ะคุณลูก
นะคะ นี่ตกลงจะไปพูดหรือจะไปเอากันเนี่ย เวลาจะพูดนะ
จะไปพูดค่ะคุณลูกไม่ใช่จะไปเอา
ตกลงว่า จะพูดหรือจะเอากันแน่เอาเนี่ย แต่ละคนนะ จะพูดหรือจะเอากันแน่
จะไปเอาแต่ไม่ใช่ไปการให้ค่ะ
เออ
อะไร
การพูดเนี่ย อุตส่าห์จะไปพูดแบ่งปันสิ่งดีๆออกจากปากสักหน่อย อุตส่าห์จะไปปันสิ่งดีๆออกจากปากสักหน่อย ตกลงจะไปจะไปแบ่งปันหรือจะไปเอากันแน่ ตกลงจะไปทำอะไรเวลาพูดอ่ะ
มันจะไปเอากับกุลุก
เออ คนอื่นด้วย ไม่ใช่แต่พี่นิด เวลาจะพูด เวลาสนับสนุนให้ฝึกพูด ตกลง อุตส่าห์สนับสนุนให้แบ่งปัน ตกลงจะไปเอาหรือจะไปแบ่งปันกันแน่เวลาพูด
เหมือนจะไปเอา
จะไปเอาค่ะ
มันทำถูกไหมเนี่ย มันทำถูกไหม
ไม่ค่ะ
ทำไม่ถูกค่ะ
ผิดค่ะ
มันกลับหัวกันนะเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าพูดแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไร มันมีอะไรมันถึงตื่นเต้น อะไรอ่านดีๆนะ อะไรซ่อนอยู่ในการตื่นเต้นนั้นแน่จริงๆไม่ใช่การตื่นเต้นหรอก แต่มันจะเอาอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นมันเลยตื่นเต้น เอาอะไรสังเกตดูดิ เวลาจะพูดจะเอาอะไรอ่ะ มันเลยตื่นเต้นอืม
เอาโลกธรรมค่ะ
เอาโลกธรรม เอาคำชม เอาคำ perfect เอาคำสมบูรณ์ เอาอะไรอีก เอาพูดไม่วกไปวนมา เอาพูดให้ดูดี เอาอะไรอีก
เอาความสุขได้ดั่งใจค่ะ ที่พูดดีค่ะ พูดไม่ดีก็ทุกข์ใจ
ต้องกำหนดเป้าหมายว่าฉันต้องพูดออกมาดีนะ นั่น เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมพูดออกมาไม่ดีไม่ได้หรอ พูดออกมาวกไปวนมาก็ไม่ได้หรอ
ไม่ค่ะ มันทุกข์มันไม่สมบูรณ์ค่ะ
เออไม่สมไม่สมบูรณ์ไม่ได้หรอ
ไม่มันมันไม่ได้ค่ะ มันยังล้างไม่ได้ค่ะครู
ก็มันมีแต่จะไปเอานี่แหละพุทธะสอนให้เอาหรือพุทธะสอนให้
ตั้งจิตผิดค่ะ ต้องตั้งจิตให้ค่ะ ไม่ใช่ตั้งจิตเอาค่ะ
มันทำผิดเนี่ยมันกลับตาลปัตรรู้ไหม
ใช่ค่ะ
จะไปให้จะไปแบ่งปันแต่ดันไปเอามันสลับหัวรู้เปล่า พอสลับหัวก็เลยเป็นแบบนี้แหละ รู้ไหมว่ามันสลับหัวอยู่หน้ามือเป็นหลังมืออยู่อะ จะไปทำอีกอย่าง แต่มันดันทำตรงข้ามอีกอย่างแล้วมันเห็นไหมอ่ะ มันก็เลยเป็นแบบที่เป็นอยู่นี่แหละ เลยไม่กล้าจะพูด ไม่กล้ายกมือไม่กล้าช่วยเพื่อนไม่กล้าอย่างนั้นไม่กล้าอย่างนี้เพราะในมันไม่ได้คิดว่ามันจะไปแบ่งปันไงมันจะไปเอาไงมันเลยไม่กล้า เข้าใจไหม มันจะไปเอา นะคะ แต่หารู้ไหมเวลาเขาไปพูดเขาไปแบ่งปันเขาไปให้ แต่มันคิดจะไปเอาเอานั่นเอานี่เอาสารพัด มันก็เลยไม่กล้า เห็นไหม ตกลงกิเลสหลอกไหมเนี่ยกลับตาลปัตรหมดแล้วฮะ
โดนขีด หลอกค่ะคุณลูกหลอกเต็มเต็มกับคุณลูก
หลอกค่ะ
กิเลสหลอกเมาหมัดหมดไหมเนี่ย
หลอกค่ะ
ฮะ ก็เลยเป็นเหมือนอย่างที่เป็นนี่แหละ กิเลสหลอกจนเมาหมัดต้องปล่อยให้มันหลอกอีกนานไหมเนี่ย
ไม่ละค่ะ
เข้าใจค่ะคุณลูกจะปรับปรุงค่ะ
ฮะปล่อยให้มันหลอกอีกนานไหม
ไม่ค่ะ
เออเวลาพูดออกมาทำไมต้องพูดดีด้วยอ่ะ พูดดีนี่แปลว่าอะไรเอาเห็นอยากพูดออกมาดีพูดดีแปลว่าอะไรเอาใครจะแปลตัวเองคิดว่าพูดดีเป็นยังไงเอาแปลออกมาจากใจเลยไม่เอาทฤษฎีอะเอาที่ใจเลยพูดดีเป็นยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ขอโอกาสค่ะ
พูดดีความหมายว่าอะไรเอาเชิญ
คือให้เพื่อนเพื่อนฟังเข้าใจง่ายแล้วรู้เรื่องเพื่อนไม่รำคาญค่ะ
อ๋อนั่นคือนิยามนี่นั่นคือนิยามความพูดดีของป้าสมใจอ้าว
พูดดีค่ะ ค่ะ
นิยามอะไรอีกของใคร
ของของป้าค่ะ ของป้าพูดออกมาดีแล้วคือได้รับประโยชน์แล้วเขาเอาไปใช้ได้แล้วก็ฟังรู้เรื่องค่ะ
อ๋อเอาเอาไม่เอาทฤษฎีนะเอาที่ใจคิดนะ
ค่ะแต่ว่า แต่ว่าเขาฟังแล้วเออติดตามเราเว้ยเราใช้ได้จริงเออมาถามเรามาถามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเออเออติดตามแล้วว่าเออเราได้สาระประโยชน์จากเราอย่างเงี้ยค่ะกลัวแบบพูดวกวนแล้วเขาฟังไม่เข้าใจ
อ่าอันนี้มันพูดดีของป้าเพ็ญศรีอ่ะพูดดีของคนอื่นอีกเป็นไง
ถ้ามันพูดดี มันก็สบายใจด้วยกับครูเพื่อนก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
พูดดีแปลว่าอะไร ถึงเรียกว่าพูดดี
กิเลสตายค่ะ
นะคะคำพูดที่พูดออกมาเนี่ย เป็นคำพูดที่ปนไปด้วยกิเลสหรือคำพูดที่เป็นพุทธะเอาถึงเรียกว่าพูดดี คำพูดที่จะพูดออกมาเนี่ยเอาอะไรพูดออกมา
กิเลสของ
พุทธะ
ค่ะ
เป็นคลื่นพุทธะค่ะ
และทุกครั้งที่พูดออกมาในคลื่นของอะไร
คลื่นของกิเลสส่วนมากค่ะครู
ผสมกันค่ะ
คลื่นกิเลสค่ะ
แล้วใครใครคนรับเขาอยากได้คลื่นอะไรเอาถามคนรับหน่อยดิคนรับอยากได้คลื่นอะไรคะผู้รับสาร
คลื่นพุทธะค่ะ
ค่ะคลื่นพุทธะค่ะ
ผู้รับสารอยากได้คลื่นพุทธะแล้วผู้ส่งสารนั้นส่งคลื่นอะไรออกมา
อ๋อส่งคลื่นกิเลสซะแล้ว
เออส่งอะไรมาอีกเอาตอบหน่อยดิเอาความจริงไม่เอาทฤษฎีเอาความจริง
ส่ง
คลื่นอะไรออกมา
ความอยากได้ค่ะตอนเราเราเราพูดเราก็อยากได้ก็คือส่งกิเลสค่ะคุณรู้อยากให้ผู้ฟังเข้าใจเรา
ส่งคลื่นกิเลสความอยากออกมาใครส่งอะไรออกมาอีก
ความอยากความ
ส่งคลื่นกิเลสค่ะคุณรู้
คลื่นทุกข์ค่ะ
ความอยาก ได้คำชื่นชมค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าพูดดีแล้วเหรอนะ พูดดีที่มีเต็มไปด้วยคลื่นกิเลสนั่นตกลงนี่คือนิยามความพูดดีใช่ไหม
โอ้ป้าเริ่มเข้าใจแล้วค่ะครูรู้ป้าเริ่มเข้าใจแล้ว
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่กิ๊บพูดเรื่องนี้ นะคะ ตกลงพูดดีเนี่ยเต็มไปด้วยวาจาที่ฟังแล้วรู้เรื่องเต็มไปด้วยกิเลสสวยหรูอย่างนั้นเหรอ และผู้รับชอบไหมอ่ะเขาพูดเต็มไปด้วยเขาส่งคลื่นกิเลสออกมาพูดจาดีเชียไม่วกไปไม่วนมาแต่เสิร์ฟไปด้วยคลื่นกิเลสความอยากเต็มบ้องผู้รับอยากต้องการไหม
ไม่ต้องการค่ะ
ไม่ต้องการ
ครูรู้แต่ป้ามีตัวนี้เวลาป้าพูดไปแล้วน่ะป้าก็ว่า ป้าก็ไม่มีกิเลสแล้วเวลาป้ามีข้อมูลป้าก็พูดแต่พอหลังจากพูดแล้วค่ะมันจะมีตัวว่าเฮ้ย อย่างเงี้ยค่ะครูรู้มันมันพูดออกไปแล้วมันเพื่อนจะรู้กับเราไหมเพื่อนเข้าใจเราไหมอะไรประมาณนี้ค่ะครูรู้ป้ามีตัวหลังพูดอะค่ะ
อ่านดีๆนะคะ อ่านดีๆมันจะรู้อยู่นะคะ ว่าที่เราพูดเนี่ยมันเป็นพูดด้วยอุเบกขา หรือพูดด้วยไม่อุเบกขาอ่านดีๆ อย่าเพิ่งตอบก็ได้ อ่านดีๆรู้แยกออกไหมว่ามีกิเลสกับไม่มีกิเลสแยกออกไหมแต่ละคน พอแยกได้ไหมหรือว่าแยกไม่ออกเมา
ออกบ้างไม่ออกบ้างค่ะ
เออถ้าเมา
แยกได้ค่ะ
ถ้าเมาส่วนมาก
แสดงว่ามีกิเลสค่ะถ้าทุกข์ใจแสดงว่ามีกิเลสค่ะเพราะมันจะเอาค่ะ
เอาความจริงเลยถ้าเมาในส่วนมากเป็นอะไร เป็นพุทธะเหรอพุทธะเมาเหรอ
เป็นกิเลสค่ะครูพี่ตาลขอโอกาสค่ะขอขอโอกาสค่ะครูพี่ตาลมีกิเลสตัวนี้ค่ะ
เออ เอาเลยเอา
พี่ตาลเนี่ยเตรียมตัวที่จะส่งการบ้านน่ะ หลายรอบเลยนะคะเกือบจะทุกวันค่ะแต่บทสรุปที่ออกมาก็คือว่า ยกเลิกค่ะเพราะว่ามาประเมินดูแล้วว่าที่เราจะส่งไปคำพูดแบบ กลัวคนฟังเขาจะ ไม่ชอบหรือว่าเขาไม่เข้าใจแล้วเขาก็กลัวเขาจะว่าเรา ประมาณว่าฆ่ากิเลสแบบนี้ ก็ฆ่าได้หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะครูมันมีความความอายค่ะ
กิเลสกี่
ว่าคำพูดของตัวเองมันไม่
หลายตัวเลยอะ
ค่ะครู
กิเลสกี่ตัวหลาย
ใช่ค่ะ แต่ที่พี่ตันจับได้หลักๆก็คือมันเป็นกิเลสตัวที่คนอื่นเขาจะตำหนิแล้วกลัวมันกลัวมันจะไม่ดูดีอะค่ะครูค่ะประมาณเนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้พี่ตาลยกเลิกการส่งการบ้านทุกครั้งค่ะครูค่ะ
กิเลสมันหลายตัวไงที่ซ่อนอยู่นะคะ มันไม่ใช่ตัวเดียวนะอ่านดีๆนะ นะคะกลัวเพื่อนว่ากลัวเพื่อนกลัวเพื่อนว่าก็ตัวหนึ่งโลกกระทำอีกกลัวเพื่อนไม่เข้าใจอีกตัวหนึ่งกลัวไม่ดูดีอีกโอ้โหสารพัดกลัวเลย มันกลับตาลปัตรหมดแล้วเนี่ย นะคะ ตกลงเวลาพูดเนี่ยเราจะให้หรือเราจะเอาไหนเอาความเป็นจริงเอาทฤษฎีก่อน เวลาคนพูดอะไรออกมาเนี่ยเขาต้องการพูดออกมาให้หรือพูดจะเอา
ถ้าทฤษฎีขอโอกาสค่ะถ้าทฤษฎีก็เป็นผู้ให้ค่ะ
พูดทฤษฎีเป็นผู้ให้และปฏิบัติเป็นอะไร
เป็นผู้รับค่ะเป็นผู้เอาค่ะ
เป็นผู้เอา นี่เห็นไหมมันหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยมันตาลปัตรเนี่ย ดังนั้นเนี่ยกิเลสมันทำให้ เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดนี่รู้ยังเนี่ย มันให้ฝึกผิดอยู่มันฝึกผิดอยู่เอาไหม ผู้พูดคือผู้ให้ผู้แบ่งปัน ต้องตั้งจิตใหม่นะ ตั้งจิตผิดก็ผิดอยู่ทั้งชาตินี้แหละไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวไปถึงชาติหน้าและชาติต่อๆไป นะคะ งงไหมเนี่ย
ไม่งงค่ะ
ไม่งงค่ะ
คือผู้
ไม่งงค่ะครู
มันถึงไม่กล้าพูดนี่ไง ไม่กล้าพูดไม่กล้าเติมปัญญาไม่กล้าส่งการบ้านไม่กล้านั่นไม่กล้านี่เพราะมันเต็มไปด้วยกิเลส มันก็เลยแอบซ่อนลึกลับเห็นไหมกิเลสเนี่ยเป็นตัวลึกลับแอบไว้หมกไว้ ไม่เปิดเผยเก็บเก็บแอบแอบซ่อนซ่อน นี่เป็นบุคลิกของกิเลสรู้ไหม บุคลิกของพุทธะเป็นไง
ต้องต้องฆ่ากับคุณ
เปิดเผย
เปิด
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 เผย
เผย
เผยกล้าหาญแก้วกล้าค่ะ
ค่ะ
เอออาจหาญแก้วกล้าเปิดเผยดุจราชสีห์คำรามไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น อันนี้บุคลิกของกิเลสนะคะ ดังนั้นมันมันเข้าใจกิเลสมันสอนมาผิดรู้ไหมคนพูดเนี่ยคือพูดจะให้แต่กิเลสดันสอนจะเอาไงแล้วเราก็เชื่อกิเลสจะเอาตามกิเลส มันก็เลยเป็นแบบทุกวันนี้ ก็เลยเป็นเหมือนที่เป็นนี่แหละ จะเรียนใหม่หรือว่าจะเรียนอันเดิมนี่แหละ เออ
จะเรียนใหม่กับครู
เรียนใหม่ค่ะ
เรียนแบบไหนฝึกอันไหนมันเป็นแบบนั้นนะ นะคะฝึกมาผิดมันก็เป็นผิดนั่นแหละ ฝึกตามกิเลสมันก็ตามกิเลสอยู่นั่นแหละนะคะ ดังนั้นถ้าฝึกเป็นพุทธะก็จะอนาคตก็จะเป็นพุทธะ ฝึกแบบไหนเป็นอันนั้นเนี่ยมันผิดอยู่รู้ไหม โอ้ยถ้าไม่รู้ผิดมันก็ไม่ตื่นนะพี่น้องเอ้ย ดังนั้นเอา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  ใครอยากผิดก็ผิดไป ใครอยากถูกก็พัฒนาละกัน นะคะ ก็กิเลสมันเยอะคุณรู้ กิเลสมันเยอะเนี่ย ต้องการให้เยอะเยอะขึ้นไปอีกใช่ไหมหรือว่าต้องการ ล้างมัน
ต้องการล้างมันกับครู
ค่ะต้องการล้างค่ะ
ต้องการพ้น
ต้องการล้าง
ทฤษฎี
ทุกข์ค่ะ
มันค่ะคุณรู้
เอ้ยตอบถูกต้องการล้างในความเป็นจริงทำอะไรอ่ะ
เก็บค่ะ กอดไว้เลยค่ะ
ในความเป็นจริงก็ให้กิเลสกินเอาไปกินค่ะ
ตอบ
มันก็ยังกิเลสมันยังกินอยู่กับครู
อ่านั่นแหละนะคะ ถ้าเราไม่พยายามไม่เพียรเราก็ไม่ชนะมันนะ นะคะฝึกฝึกลดกิเลส ดังนั้นการพูดในโรงเรียนของหนูนี่แหละเป็นการลดกิเลสรู้ไหม เพราะกว่าพี่น้องจะยกมือพูดกว่าจะเติมปัญญาหรือกว่าจะส่งกันบ้านหรือกว่าจะพูดได้พี่น้องล้างกิเลสกี่ตัวพี่น้องถึงจะพูดได้เอา ความจริงเลย ที่เจอเจออยู่ทุกทีอะ
หลายตัวมากค่ะ
หลายตัวค่ะ
เออนี่คือองค์ประกอบการลดกิเลสนะคะฝึกเอา ไม่เห็นกิฟขวัญเหรอเห็นไหมนิยามศัพท์พี่น้องบอกว่าพูดดีต้องเป็นยังไงนะ พูดดีต้องมีคำพูดที่ดูดีเพื่อนฟังแล้วเข้าใจ คำพูดออกมางดงามเนอดูไม่ตะกุกตะกากโอ้ อันนั้นมันเป็นนิยามศัพท์ของคนโลกียะไหมน่ะ อืม
ค่ะครู
อ้าวคนอื่นช่วยตอบหน่อยดิ
ใช่ค่ะ มันกลัวนู่นกลัวนี่กลัวออกมาไม่สมบูรณ์ กลัวหลายกลัวเลยค่ะครู
นั่นเป็นมันเป็นนิยามศัพท์ของโลกียะรู้ไหมพูดออกมาให้งดงามไม่มีใครตำหนิมีแต่คำต้องการคำชม เออพูดแล้วพูดดีนะ ฟังแล้วลื่นฟังแล้วเข้าใจโอ้ใช้ใช้วาจาใช้คำพูดที่สวยดูดีงามเพื่อนเข้าใจอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นโลกียะไหมเนี่ยหรือว่าเป็นโลกุตระเอา
เป็นโลกียะค่ะครู มันจะมีมารยาหรือมายาค่ะอุปกิเลสสิบหก
เอออยากได้ มันเป็นมา เออมันจะเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยมารยาท เห็นไหม แต่พูดพูดดีของพุทธะเป็นไง
พูดพูดตามสัจจะค่ะผิดก็ผิดพลาดก็พลาดค่ะ
เออพูดดีของพุทธะต้องเต็มไปด้วยอะไร
ความจริงค่ะ
พูดดีของพุทธะ เต็มไปด้วยความรู้แล้วก็ตื่นค่ะว่า
ก็พูดความจริง ค่ะ
อะไรเป็นอะไรอยู่ค่ะรู้กิเลสค่ะอ่านกิเลสออกค่ะ
พูด
พูดดีของพุทธะนี่นะ
ด้วยความแคล้วกล้าหาญค่ะ
เออพูดดีของพุทธะนี่นะพูดออกไปแล้วผู้ฟังสามารถ ฟังแล้วสามารถลดกิเลสไปกับเราได้ มันใช่คำพูดหรือว่าคลื่นที่ไปกระทบกันแน่
มันเป็นคลื่นพลังงานค่ะครู
คลื่นค่ะ
บางครั้งไม่ต้องพูดค่ะใช้ทำค่ะ
เอาเอา เอางี้พูดดีให้ตาย พูดดีมีสัจธรรมมีวาทะมีคำพูดธรรมะอย่างดิบดีเลย คำพูดธรรมะรู้ด้วยนะคำพูดอย่างนั้นอย่างนี้ พูดออกไปดีเชียว แต่คลื่นไม่ใช่คลื่นลดกิเลสเลยแต่เป็นวาจาที่งดงามแต่เป็นคลื่นกิเลสเนี่ยมันจะพาคนลดกิเลสได้ไหม
ไม่ได้ค่ะครู
ไม่ไม่ค่ะได้ค่ะ
ดังนั้นเห็นยายต้องการคำสวยหรูต้องการคำที่เออคนอื่นฟังแล้วเออมันเป็นคำที่พอได้คนอื่นฟังแล้วเออมันสมบูรณ์มันนั่นมันนี่ยายต้องไปสนใจแค่คำพูดแล้ว
อือฮึ
คลื่นที่ส่งออกไปต่างหากนะคะ คลื่นที่เสิร์ฟออกไปนี่ต่างหากเราเสิร์ฟคลื่นอะไรออกไป เออคลื่นลดกิเลสพูดตะกุกตะกักบ้างวกไปวนมาบ้างขี้เหร่บ้างแต่เต็มไปด้วยคลื่นพุทธะ พุทธะต้องการแบ่งปัน ต้องการนั่นต้องการนี่ต้องการที่จะให้เต็มไปด้วยคลื่นพุทธะ แบบนี้ผู้รับต้องการคลื่นพุทธะแบบนี้ตะกุกตะกักบ้าง คำพูดไม่สวยบ้างคำพูดนั่นนี่บ้าง แต่เต็มไปด้วยคลื่นพุทธะ ผู้ฟังต้องการแบบต้องการแบบนี้บ้างไหมหรือต้องการสวยหรู
ผู้ฟังต้องการแบบพุทธะค่ะ
ต้องการแบบนี้ค่ะ
เออผู้ฟังต้องการพุทธะแล้วทุกวันนี้เราเสิร์ฟอะไรออกไป
ทุกวันนี้มีสติรู้ตัวดีขึ้นค่ะเสริมพุทธะค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรก
มันก็ยังมี คลื่นกิเลสอยู่ด้วยกับกุรุ
แล้วเสิร์ฟขึ้นกิเลสออกไปอะดิ อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้อยากสารพัด นะคะ ไปล้างกิเลสนะฝึกล้างเอานะคะ พอฝึกล้างเนี่ยในรายละเอียดคำพูดมีกิเลสหลายตัว ฝึกแกะออกมาทีละตัว แกะออกมา พอแกะออกมาปุ๊บก็ค่อยๆ กาง mind map จากนั้นค่อยๆวิปัสสนาล้างไปทีละตัวนะของใครก็ของใครติดไม่เหมือนกัน นะคะ พอล้างออกไปได้แล้วโอ้ จะพูดยังไง คำพูดจะดีหรือไม่ดี นะคะคำพูดจะสวยหรูหรือไม่สวยหรู แต่เสิร์ฟความจริงล้วนๆ นะคะความจริงใจ ที่เป็นคลื่นพุทธะล้วนๆไม่มีความอยาก มันจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ไม่เป็นไร มันจะพูดรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไร มันจะพูดวกไปวนมาก็ได้ไม่เป็นไร มันพูดออกมาปัญญามันมีน้อยนิดมันก็พูดออกมาได้ไม่เป็นไร เพราะเราพร้อมที่จะให้ให้ความพร่องให้ความพลาดให้ความจริงใจที่เราจะมีนี่แหละมีอันไหนก็ให้อันนั้นแหละ ตัวเองมีแบบนี้ตัวเองจะไปให้สวยหรูได้ไง ก็มันมีแบบนี้ก็ต้องให้แบบนี้ดิ มันจะไปอยากให้ในสิ่งที่ตัวเองไม่มีโลภไหมเนี่ย งงไหมงงไหม
ไม่รู้กับกุรุไม่งงค่ะ
งงไหม
โลภค่ะ
ตัวเองมีแบบนี้ ตัวเองมีแบบนี้แต่ตัวเองอยากจะไปเสิร์ฟอันที่ตัวเองไม่มี ตัวเองมีแบบนี้มีแบบตะกุกตะกัก มีแบบวกไปวนมามีแบบไม่ค่อยรู้เรื่องมีแบบคำพูดก็บ้านๆมันมีแบบนี้ก็ต้องเสิร์ฟแบบนี้ให้ผู้ฟัง มันมีแบบนี้ดันจะไปเสิร์ฟแบบเอออยากเป็นอยากพูดดีเหมือนคนนั้นอยากพูดดีเหมือนคนนี้ มันใช่เราไหม
มันไม่ใช่กับกุรุเข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เราค่ะคุณรู้
ตกลง ตกลงไม่ได้เสิร์ฟของจริงให้เขาจะเสิร์ฟของหลอกให้เขาใช่ไหมเนี่ย ก็เลยเป็นแบบที่เป็นเนี่ย
ค่ะกุรุ
ใช่ค่ะคุณรู้
นั่นไง นะคะ ตื่นกันบ้างยังเนี่ย ตื่นกันบ้างยัง
ตื่นค่ะครู
ตื่นกับกุรุ
ตื่นค่ะคุณรู้
หรือว่ามา เข้าใจไหมเขาตกลงเข้าใจความหมายของคำว่าพูดดียังเอาไหนแปลดูดิพูดดีตอนนี้ความหมาย ในใจตัวเองเนี่ยพูดดีคืออะไรพูดไม่ดีคืออะไรเอา ทีละคน
พูดพูดดีคือเอ่อสื่อพลังของพุทธะออกไปค่ะ ไม่ว่าเราจะตะกุกตะกักยังไงแต่เราอะมีจิตใจดีจากแบ่งปันค่ะ
เออนิยามศัพท์มาใหม่แล้วนะคนอื่นนะเอาพูดดีเป็นไง
ขอโอกาสค่ะ พูดดีคือพูดด้วยความเมตตาค่ะ มีจิตที่เมตตาจากใจค่ะ
อ่า พูดดียังไงอีกคะ
พูดดีคือพูด
พูดด้วยใจที่อยากจะให้ค่ะ
พูดดีคือพูดมีประโยชน์มีสาระแล้วไม่ส่งเสริมกิเลสค่ะครู พูดไม่ดีคือพูดอะไรก็ได้ไม่ว่าจะพูดสวยงามหรืออะไรแต่มันไปส่งเสริมกิเลสค่ะ
อ่านะคะ พูดดีความหมายตรงแม่นมากเลยที่พี่กบพูดตอนแรกน่ะนะคะนั่นแหละคือพูดดีแต่ที่พี่น้องอยากได้เออพูดไม่วกวนนะพูดจาออกมาเออแล้วมีคนเขาเข้าใจนะเออแล้วอยากให้เขา ไม่ว่าเรานะเออจะไม่โดนตำหนินะอยากนั่นอยากนี่ตกลงไอ้ที่อยากสารพัดนั้นตกลงพูดดีหรือไม่ดี
พูดไม่ดีค่ะพูดด้วยกิเลสค่ะเพราะมันอยาก
ไม่ดี ค่ะ
อันนั้นพูดไม่ดีนะ ดังนั้นพี่น้องกำลังสลับกันอยู่ดันเข้าใจว่าพูดดีคือไม่ดี เข้าใจว่าไม่ดีคือดีมันเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นดอกบัวเป็นกงจักรโย ตอนนี้มันเห็นดอกบัวเป็นดอกบัวยัง หรือว่าเห็นกงจักรเป็นกงจักรยังหรือว่ายังสลับกันอยู่
เอ็นดอกบัวเป็นดอกบัวนะคะ
ตอนนี้เริ่มเห็นดอกบัวเป็นดอกบัวแล้วค่ะ
เริ่มเห็นแล้วค่ะครู
เออนะคะ ดังนั้นเนี่ยเออเราบันทึกอะไรไว้อะ บันทึกสัญญาจำได้หมายรู้ของเราไว้แบบไหนมันจะเป็นตัวเราแบบนั้นนะคะ บันทึกไว้ถูกมันก็จะเดินทางไปทางถูก บันทึกไว้ผิดมันก็ผิดตาลปัตรเหมือนที่เป็นอยู่นี่แหละ บันทึกใหม่นะใครบันทึกผิดๆอยู่บันทึกใหม่นะคะ มันจะทำให้เราหลงหลงผิดเนี่ยก็เลยผิดจนถึงทุกวันนี้นะคะเอ้า ตกลงยังอยากพูดดีอยู่ไหมพี่นิดหรือว่าคนอื่นๆยังอยากพูดไม่วกวนสวยหรูดูแพงอยู่ไหม
ไม่แล้วค่ะจะเอาพูดตามสภาวะความเป็นจริงค่ะ
ไม่แล้วค่ะครู
ไม่อยากแล้วค่ะครูต่อไปจะพูดจากจิตวิญญาณของตัวเองค่ะจะพยายามปรับปรุงค่ะ
ไม่อยากแล้วค่ะ
เออติดตามตอนต่อไปนะ ดูสิ ว่าแต่ละคนจะเป็นยังไง นะคะ เออ นะคะติดตามตอนต่อไปเอ้า ใครจะพูดอะไรหรือส่งกำลังใจเชิญเลยค่ะ
คุณลูกขอโอกาสค่ะ คืออยากให้กำลังใจของทุกท่านที่ที่ไม่กล้าพูดอะค่ะแต่กบรู้สึกว่าเวลาได้ยินคนพูดแล้วเขามีความตะกุกตะกักหรือพูดวกไปวนมา
เอาเลย
เราจะเห็นความพยายามของเขาอะค่ะเราก็จะเรียนรู้ตรงนี้แล้วลักษณะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะบางทีเวลาเขาตะกุกตะกักอะมันทำให้แบบเราจำได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะเรารู้สึกว่าเออเรื่องนี้จำได้พี่เขาพูดประมาณนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวค่ะไม่ต้องไปกังวลนะคะ
อ้าวสาธุค่ะ เอาใครจะพูดอะไรไหมหรือใครจะส่งกำลังใจก่อนเปลี่ยนเรื่องค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องนิดค่ะ สู้ๆค่ะน้องนิด
เป็นกำลังใจให้น้องนิด
กำลังใจให้พี่นิดค่ะสู้ๆค่ะ
ไปด้วยกัน
ส่งกำลังใจให้พี่นิดค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่นิดนะคะพี่นิดสู้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้อานิดด้วยค่ะ สู้ๆค่ะอานิด
ค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องค่ะ
กำลังใจให้อานิดด้วยค่ะสู้ๆค่ะ
กำลังใจให้พี่นิดค่ะ
ค่ะส่งกำลังใจให้อานิดค่ะ
สู้จ้า
กำลังใจไปด้วยกันจ้า
สู้ๆค่ะพี่นิด
จ้า กลับขอบพระคุณครูรู้และพี่น้องค่ะ
อ้าว สาธุค่ะ